สวัสดีครับ ผมหมอยงนะครับ หมอยงเห็นข่าวในสื่อโซเชียลครับ ระบุว่าหากเรามีความเครียดติดต่อกัน 5 วัน เซลล์ในร่างกายเราจะกลายเป็นเซลล์มะเร็งได้ทันที อันนี้เป็นข่าวปลอมนะครับ ข่าวปลอมครับ ยังไม่มีผลงานวิจัยทางการแพทย์ ยืนยันว่าหากเรามีความเครียดติดต่อกัน 5 วันแล้วเนี่ย เซลล์มันจะกลายเป็นเซลล์มะเร็ง อันนี้ยังไม่มีผลงานวิจัยยืนยันนะครับ แต่การที่เรามีความเครียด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 ทุกวันติดต่อกันเนี่ย ร่างกายเราอ่ะจะมีฮอร์โมนแห่งความเครียดเกิดขึ้นมา หรือที่เรียกว่าฮอร์โมนคอร์ติซอลนะครับ ซึ่งหลั่งจากต่อมหมวกไต ตัวฮอร์โมนแห่งความเครียดนี้แหละ ที่ออกมาบ่อยๆเนี่ยมันจะกระตุ้นทำให้ร่างกายเรามีการเผาผลาญมีระบบเมตาบอลิซึมต่างๆเนี่ยเพิ่มสูงขึ้น ซึ่งฮอร์โมนแห่งความเครียดต่างๆ เหล่านี้ทำให้ร่างกายเราเนี่ยจะต้องใช้พลังงานมากขึ้น มีความเครียดสะสม มีฮอร์โมนแห่งความเครียดต่างๆ เกิดขึ้นมาเรื่อยๆ จะทำให้เซลล์เนี่ยประสิทธิภาพในการทำงานเนี่ยแย่ลง ทำให้เราแก่เร็ว ทำให้เรามีความเครียดสะสม ทำให้ร่างกายเราทำงานไม่เป็นปกติได้นะครับ รวมถึงความเครียดยังทำให้ฮอร์โมนอื่นๆ ในร่างกายเราทำงานไม่เป็นปกติได้ แต่ไม่ได้ทำให้เกิดเป็นเซลล์มะเร็งในทันทีนะครับ นอกจากนี้ความเครียดยังทำให้อัตราการเต้นของหัวใจนะครับ ชีพจรไม่เป็นปกติ เต้นเร็วกว่าปกติ จะทำให้เซลล์ต่างๆ ในร่างกายเราเนี่ยมีเมตาบอลิซึมที่สูงขึ้น จะทำให้เซลล์เนี่ยแก่เร็ว แต่ว่าไม่ถึงกระทั่งกลายเป็นมะเร็งนะครับ สรุปก็คือ การที่เรามีความเครียดบ่อยๆเนี่ย ร่างกายเราจะหลั่งฮอร์โมนแห่งความเครียด รวมถึงความผิดปกติต่างๆ ในฮอร์โมนในร่างกายเรา กระบวนการเผาผลาญกระบวนการเมตาบอลิซึมต่างๆ ในร่างกายเราเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปทำให้ร่างกายเราเสื่อมลงเร็ว แก่เร็ว แต่ยังไม่ถึงกระทั่งเป็นมะเร็งนะครับ ถ้าทุกคนทำจิตใจให้สบาย ไม่เครียด ทานอาหารที่มีประโยชน์ ออกกำลังกายทำจิตใจให้แจ่มใส ร่างกายเราก็จะแข็งแรง มีความสุข ไม่เครียด ไม่แก่เร็ว แต่ไม่เป็นมะเร็งนะครับ ถ้าใครมีคำถามอะไรอยากปรึกษาหมอยงปัญหาเรื่องสุขภาพ สามารถกดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์หมอยง TikTok ได้เลยนะครับ ด้วยความห่วงใยทุกคนเสมอนะครับจากใจหมอยงครับ